สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ วันนี้จะมาดูเพื่อนๆเขาทำเอ่อ เอ่อซอยจุนะนะ เดี๋ยวนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็จะทำ
มันไม่คม
ไปรักใครสักคน
ค่อยๆซอยให้บางที่สุดก่อน
วันนี้มี
ระวังมือ
มีแค่อะไรคะตับตับกับเนื้อแค่นั้นเหรอคะ
แมน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเขาทำก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาหั่นกันแป๊บหนึ่งอ่าด้านนี้ก็ เอ่อโคเลโคเรน้ำซุป เออ no no น้ำจิ้มน้ำจิ้มเออ
ก่อนจะทำร้ายกัน
ปั๊บ
นี่ค่ะ
กว่านี้ ไม่ต้องเอาหอมมาหน่อย
นี่จ้ะ โอเคเนี่ยค่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่เขาจะหั่นทำเป็นน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะด้านนี้ก็น้ำจิ้มด้านนู้นก็หั่นอย่างเงี้ยค่ะอ่ะโอเค
เออ
โอเค
อ๋อเขาเรียกอย่างนั้นเหรอเดือด
อะไรครับกล้วยนะครับ เอาดูกล้วยได้เลยค่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆเขาทำกันก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาดูกัน
อยากทำร้ายก็เชิญ จวบจวบ ฮัลโหล จวบ
อย่างนะ
จวบจวบ โอ้ยร้องไห้เอาผักมาด้วยใบใบผัก เดี๋ยวพักเทียมเหอะ
อืม
สาระแหน่ด้วย
สะระแหน่
กัดใส่ฝั่งนี้
อะสะระแหน่
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวหนูจะกินเอ้ยอย่าพากูได้คลิปสักกันผู้ใดอยากกินนั้นก็กินรถประเทศนี้ มันมีดบอกคมนะ
ไม่มี มีโขมแต่มันมันเล่มมันสั้นไป
อย่างก็คือเขาห้องไปอย่างก็ บักตูม
ไปแล้วเรียกอะไร
เอาอันเอาเอาผักอะไรใบยาวๆมาให้หนูหน่อย
เราไม่พูดให้นะ
โอเค
เอาภาษีฝรั่ง
พอแล้วนะ เดี๋ยวตั้งนาฬิกากันแบบ ขออนุญาตกินอาหารสิงโตนะคะวันนี้ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบหลายๆด้วยจ้า แบบว่า พยายามมันก็ถามหาเราเลย คำแรก
ไม่มาแล้วมั้งแดด
เขาห้องมักข้าวมักตาลมักอย่างบุบุ โอ้ตรงบ่น้องหมูสิกินน้ำตรงแล้วเนาะ อืม
แซ่บหลายก็
ใบบักตูมพี่น้อง อืม ขอตับจะคำหน่อยจ้า อืม อืม ใบบักตูมคือรสนะคะทุกคน
ไปเลยนะ
ใบบักตูม
อ๋อไปกินฝรั่งเลยนะ
ไม่ใช่แบบว่า
นี่เหรอ
มันเป็นขวดเนาะ ขออนุญาตตรงนะคะเพราะว่า
อ่านี่มีอีกเนี่ยอะไรนะ
เราไม่เป็นหยังเรากินกี่ปากเนาะเนาะ
เนี่ยของดีอะไรนะ แกทำไหนเนี่ย
อืม
เอาไว้ตรงนั้นก่อน
นะ หืมแบบ
ใครชอบก็ชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็จะผ่านค่ะสำหรับคลิปนี้ซอยจุค่ะซอยจุค่ะ
มึงว่ามันใส่เอฟบ่ใส่เอฟเฟกต์ให้กูเลยบ่
ซอยจุนะ
ฮะ มึงบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ให้หมู่บ่
โอเคนะคะขอให้ทุกคนดูแล take care ตัวเองนะคะสำหรับคลิปนี้สาวย่า bye bye แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพากินหรือพาทำอะไรนะคะ วันนี้ซอยจุ กับเพื่อนๆค่ะ ที่น่ารัก นะคะ